เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยและคณะเพิ่นได้เดินทางมาเยือนจังหวัดสกลนครค่ะ ได้ร่วมประชุมหารือความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การค้าการลงทุนรวมไปถึงด้านอื่นๆ เพื่อที่สิเชื่อมความสัมพันธ์กับจังหวัดสกลนครค่ะ นายฝ่ำเวียดฮุง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยและคณะ ได้เดินทางมาเยือนจังหวัดสกลนคร และประชุมหารือความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การค้าการลงทุนแล้วก็ด้านอื่นๆ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์กับจังหวัดสกลนคร พร้อมเยี่ยมชมสินค้า GI ของจังหวัดสกลนครค่ะ โดยมีนายพิสิทธิ์แร่ทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนายวีรวัฒน์เถรวันหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนร่วมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้การต้อนรับค่ะรวมไปถึงการนำเสนอข้อมูลของจังหวัดสกลนคร อยู่ที่ห้องประชุมเทศรังสีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสกลนครค่ะ
ซึ่งในการประชุมเทื่อนี้ครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสกลนครได้นำเสนอการพัฒนาการลงทุนส่งเสริมสินค้า GI ของจังหวัดสกลนครครับขณะที่นายวีรวัฒน์เถรวันหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสกลนครก็ได้รายงานผลการดำเนินงานตามบันทึกความเข้าใจประชุมผู้บริหารระดับสูง3ประเทศ9จังหวัดไทยลาวเวียดนามครับที่ใส่เส้นทางหมายเลข8แล้วก็หมายเลข12เทื่อที่23ประกอบด้วยนะครับด้านการศึกษาสาธารณสุขวัฒนธรรมกีฬาท่องเที่ยววิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีครับรวมไปถึงด้านการค้าการลงทุนการขนส่งคมนาคมและก็ด้านการเกษตรครับ
โดยการเดินทางมาเยือนจังหวัดสกลนครของเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยและคณะในเทื่อนี้ค่ะก็เป็นการส่งเสริมมิตรภาพความสัมพันธ์ ความสามัคคีและก็ความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายให้แน่นแฟ้นหลายขึ้นค่ะ ซึ่งปัจจุบันจังหวัดสกลนครก็มีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายเวียดนามนี่หลายกว่า 1,220 ครอบครัวค่ะ หรือว่ารวมๆแล้วก็ประมาณ 5,000 คนพู้นเด้ค่ะ บ่ว่าแต่สกลนครเด้ค่ะหนองคาย
ครับ
KHONKAEN พี่น้องเวียดนามเชื้อสายเวียดนามเฮาก็หลายเนาะค่ะ
ครับผม